สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพาท่านมาเที่ยวชมที่ปรางผมหอมนะฮะ อยู่บ้านโคกคลี อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะฮะ ซึ่งที่ปรางผมหอมนี้ มีนิทานปรัมปรานะฮะ เล่าต่อๆกันมานะฮะว่าในบริเวณแถวนี้นี่
ที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็เป็นปราสาท
มีเมืองเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองศรีเทพ
ของปราง
นะฮะ
นางผมหอมนะฮะ
ซึ่งมี
ซึ่ง
กษัตริย์ปกครองอยู่นะฮะมีพระราชโอรส กำลังหล่อเหลาเอาการนะฮะ
สถาปัตยกรรมของ
ท่านจึงอยากให้พระโอรสนี่
ครับ
มี แต่งงแต่งงานฮะมีเมียสักทีนะท่านจึงทราบข่าวว่าที่
ด้านล่างนะ ของหินทราย
เมืองพิมายนะเจ้าเมืองพิมายมี ราชธิดาซึ่งสดสวยงดงามมาก
ฐาน รูปของ
ท่านจึงได้แต่ง ขันหมากไปสู่ขอ
สี่เหลี่ยม
ที่เมืองพิมายนะฮะเดินทางจากศรีเทพไปเมืองพิมาย
อาจารย์ ศึกษาดูแล้วนี่
ซึ่งเจ้าเมืองศรีเทพ เจ้าเมืองพิมายก็ตอบตกลงนะฮะ
คล้ายกับปราสาทหรือปรางของนางแขกในตัวเมือง
ก็เลย เจ้าชายแห่งเมืองศรีเทพก็เลยพาพระนางผมหอมจากเมืองพิมายนะเพื่อเดินทางกลับมาที่
มาโบราณนะที่ สูงเนิน นครราชสีมา
เมืองศรีเทพ
ที่ปราสาทศรีขอรภูมินะ
นะ ซึ่งในระหว่างทางที่เดินทางมาจากพิมายนะก็มาผ่านช่องเขาที่
ศรีขอระแงะนะ
ช่องเขาที่ด่านขุนทดนะฮะเพื่อ
ปรางผมหอมนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิ
ลงมาที่จังหวัดลพบุรีเพื่อที่จะมาทางฝั่งศรีเทพนะในระหว่างทางนั้นก็มาเจอแม่น้ำ
จังหวัดลพบุรี ฐานว่าน่าจะสร้างมาสมัย
ซึ่งพระนางผมหอมนี่มีความประสงค์ที่จะ
ศตวรรษที่สิบหกนะ
สงน้ำนะฮะเพราะว่าร้อนอากาศร้อนอยากจะอาบน้ำเหมือนกันเถอะ
ตรงนี้แหละเป็นเส้นทางเดินระหว่าง
นะก็ได้
จาก
จอดพักทับแล้วก็อาบน้ำในระหว่างที่อาบน้ำอยู่นั้นเส้นผมของพระนางนะ
นครวัด นครหลวงนะ มาผ่านทาง
ก็ได้ บางส่วนก็หลุดลอยไปกับลำน้ำนะฮะ
เขาดงพญาเย็นมานะฮะ
ในขณะเดียวกัน
และมาที่ช่องเขาที่
เจ้าชายแห่งเมืองลพบุรี
ด่านขุนทด
นะฮะก็คือเมืองละโวนะฮะ
และข้ามมานี้แล้วก็เดินทาง
ก็กำลังออกป่าล่าสัตว์มามาเจอแม่น้ำนะฮะ
จังหวัดลพบุรี นะซึ่งลพบุรีก็คือเป็นศูนย์กลางของอารยธรรมโบราณ
ในขณะเดียวกันก็เจอเส้นผมของนางผมหอมล่องลอยมา ท่านก็โอ้ได้กลิ่นผมทำไมหอมแท้
เป็นปรางสามยอดหรือว่าพระปราง เอ่อ
เจ้าของผมนี่น่าจะสดสวยงดงามมากท่านเลย
สามพระปรางอยู่นะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเส้นทางเชื่อมโยง
ขี่ม้าตามลำน้ำมาเรื่อยๆแล้วก็มาเจอนางผมหอมที่
ทางเดินโบราณ
ริมฝั่งแม่น้ำก็เกิดชอบพอรักใคร่ ซึ่งพระนางผมหอมนี่
ก็เป็นช่องของปราสาทนะที่
ท่านก็มีคู่มั่น ซึ่งเพิ่งไปมั่นไปขอมาจากเมืองพิมายเพื่อที่จะมาอยู่เป็นคู่ผัวตัวเมียที่เมืองศรีเทพ นะฮะ
ทราย
แต่เมื่อมี
กรอบประตู
หนึ่งหญิงสองชายนะฮะ
นอกนั้นก็เป็น
ตกลงกันไม่ได้ก็เลยทำให้มีการแข่งขันตีคลีขึ้นนะฮะ ที่ แถวบริเวณนั้นนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ ตั้งชื่อว่าเป็นบ้านโคกคลีนะฮะคือเป็นสถานที่ตีคลี ในขณะเดียวกัน ของพระนางผมหอมท่านก็ว่าเอ่อเหตุเกิดในการแย่งชิงตรงนี้เนื่องจากท่านท่านก็เลย มากระโดดน้ำตายนะฮะ จนถึงแก่ความตายในที่สุด แล้วก็มีการสร้างปราสาทเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักของท่านที่ท่านยอมสละชีพตัวเองนะฮะเพื่อไม่ให้ ผู้ชายสองคนต้องมา แข่งขันกันเพื่อแย่งชิงนางครับผม